พี่แกงส้มหล่อไหมครับ
ที่รักเหนื่อยไหมคะ
หล่อขนาดไหน โอ้ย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  เดี๋ยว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 
ค่ะ
แล้วกระดาษทิชชู่นี้ล่ะจะทิ้งเหรอหรือว่ายังไง
ก็ให้พี่แกงส้มสิคะจะได้เก็บเราไว้ในอ้อมใจใช่ไหมคะ
โอ้ย
นะคะต้องขอบคุณด้วยสำหรับคุณแกงส้มนั่นเองเหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับแต่สนุกมากครับผมพูดเลยว่าชาว้สุพรรณน่ารักมากๆนะครับผม
โอ
นี่ถือว่าเป็นครั้งแรกเลยไหมครับพี่แกงส้มที่มาจัดคอนเสิร์ตเจอแฟนๆที่สุพรรณครั้งนี้นะครับ
ใช่ค่ะ
ก็จริง ใช้คำว่าผมไม่ค่อยมีโอกาสได้มาที่สุพรรณเท่าไหร่นะฮะแล้วก็มาครั้งนี้เนี่ยขอบคุณทุกคนมากเพราะว่าอบอุ่นจริงๆคือถึงแม้ว่าผมอาจจะไม่ได้แบบว่าอย่างที่บอกไม่ได้อยู่ด้วยกันนานนะครับแบบว่าจนถึงค่ำนะฮะแต่วันนี้น่ารักจริงๆชาวสุพรรณนะครับหลงรักเลยนะฮะอยากมาอีกนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ยอะไรจะหวานขนาดนี้เมื่อกี้แบบได้อั่งเปาด้วยอ่ะ
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะขอบคุณมากนะครับสำหรับอั่งเปานะครับขอบคุณมากๆนะฮะขอบคุณนะครับ
แฟนคลับคนรักพี่แกงส้มเยอะจริงๆค่ะแต่อยากสอบถามนิดนึงวันนี้มากับงานของ AIS ของเรานะคะปกติแล้วเนี่ยในชีวิตประจำวันเราต้องติดต่องานตลอดเวลาเลยเนาะไม่ทราบว่าใช้อินเทอร์เน็ตบนมือถือบ่อยแค่ไหนคะ
ครับผม โอ้ผมว่าถ้าเป็นพูดถึงการใช้แบบว่าเดี๋ยวนี้ก็คือ 3G ถูกไหมครับคือเรียกได้
ครับผม
ถูกต้อง
ว่าการใช้ระบบอินเทอร์เน็ตในมือถือเนี่ยขาดไม่ได้หรอกโดยเฉพาะชีวิตคนเดี๋ยวนี้นะครับ
ถูกต้องค่ะ
ทุกคนต้องอัปเดตอย่างน้อยๆนะครับโซเชียลนะครับทุกคนต้องมีแน่นอนแล้วก็คือใช้บ่อยอ่ะแน่นอนครับผม
ใช่ค่ะ
แล้วรู้สึกยังไงบ้างครับกับ AIS 3G 2100 ครับผม
ใช้คำว่าระบบ 3G เนี่ยผมว่าตอนนี้มันสำคัญมากๆนะครับเพราะว่าตอนนี้การติดต่อกันนะครับอย่างคนอยู่ทางไกลอยู่สุพรรณใช่ไหมฮะคิดถึงแกงส้มนะครับ
ครับ
ไลน์ไปคุยได้
อ๋อ มี Official Line ถูกไหมครับ
นะครับส่งข้อความกันไปได้นะฮะเนี่ยเรียกได้ว่ามันสำคัญจริงๆทำให้คนอยู่ไกลกันอยู่ใกล้กันได้ครับผม
ถ้าเป็นอย่างนั้นเนี่ยขอไลน์ส่วนตัวได้ไหมคะไม่รู้จะส่งสติกเกอร์ให้ใครดี
เดี๋ยวหลังไมค์ก็ได้ครับ
ได้เลยจัดให้ค่ะ รอเล่นรอเล่น
ผมอยากจะแบบเชิญลงเลยที่เครื่องบิน
<laughs> เอาละค่ะสำหรับวันนี้แกงส้มเนี่ยไม่ได้มาร้องเพลงให้เราฟังอย่างเดียวนะจ๊ะ
ใช
ครับผ่ม
แต่ว่า
เรามาร่วมสนุกกันด้วยค่ะวันนี้มีกิจกรรมเล่นเกมร่วมกับท่านแฟนคลับค่ะ
ครับผม ไหนมีใครอยากเล่นเกมกับพี่แกงส้มไหมเอ่ย
นี่โอ้เยอะแยะ
โอ้โห
นะฮะ
เลย
แต่ว่านะครับตอนนี้เราก็ได้ผู้โชคดีเรียบร้อยแล้วที่ร่วมลงทะเบียนกันตั้งแต่ช่วงบ่ายนะครับ
อ๋อ
ก็เดี๋ยวเชิญเขาขึ้นมาเลยแล้วกันซึ่งเป็นแฟนคลับตัวยงของพี่แกงส้มที่มารอกันตั้งแต่บ่ายเข้ามาถามเลยบอกว่าเฮ้ยได้ยินว่าจะมีกิจกรรมเล่น
นะมี ค่ะ
Meet and Greet กับพี่แกงส้มต้องทำยังไงคะน่ารักมากๆกลุ่มนี้นะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับคุณลูกค้าด้วยเนาะที่มาลงทะเบียนแล้วนะคะแล้วก็โชคดีโชคดีค่ะน้องเฉียงค่ะได้มีโอกาสมาใกล้ชิดตัวติดกันแบบนี้กับคุณแกงส้มนะคะ
เดี๋ยว ครับผม
นี่บอกแล้ว
มีใครหมั่นไส้กุ้งกิ้งขอเสียงกรี๊ดดังๆหน่อยครับ
คนเขาทำบุญมาดีอะค่ะก็เป็นแบบนี้แหละ
ตายแล้วครับนี้นะฮะ
สำหรับนะคุณแฟนคลับที่ได้มีโอกาส5ท่านแรกได้ใกล้ชิดขอเชิญเลยค่ะ
ครับผม เชิญขึ้นมาเลยครับกับคุณก้อยนะครับคุณต้าคุณพัชรินคุณจารุณีและคุณวาริสาหรือคุณแพร
ไหนเอ่ย
เชื่อไหมคะเขามาปูเสือร้องแต่ตี
เชิญขึ้นมาเลยครับ
2นะคะเนี่ย
โอ้จริงเหรอฮะ
ถูกต้องค่ะเพื่อเป็นหนึ่งใน5 ผู้โชคดีใช่แล้วเชิญเลยค่ะ 5 ท่านแรกที่มาร่วมเล่นเกมเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมทายใจว่าคุณจะได้เป็นคนใกล้ชิดพี่
จริงเหรอฮะ ครับผม
Kangsom หรือเปล่าเชิญเลยค่
ใช่แล้วครับเดี๋ยวมา
สวัสดีครับ
ะ
ดูกันว่าเป็นแฟนคลับตัวจริงตัวยงรู้ถึงใจ
สวัสดีครับ
เชิญเลยค่ะ
รู้ถึงหัวใจจริงหรือเปล่านะครับ
ไหนมาครบหรือยังครับ
ขึ้นมาสองท่านแล้วนะครับท่านที่3 ท่านที่ 4
สองสามสี่นะฮะ หายไปไหนคนหนึ่งเอ่ย
อีกหนึ่ง
ขาดใครครับขาดใครครับ
คุณจารุณีนะ
คุณจารุณีอยู่ไหมคะ
คุณจารุณีอยู่ไหมครับผม
ถ้าไม่อยู่เดี๋ยวสละสิทธิ์นะอดเลยทีเดียวนะคะตอนนี้เราได้
คุณจารุณีไม่มีนามสกุลครับ
4ท่านนี้มาถึงที่นี่แล้วนะคะโอ้
คุณจารุณีลอง 0926โอเคครับเชิญเลยครับผม
ครับผม
เชิญค่ะโอ้โหบอกแล้วว่ามาร้องแต่ตี 2
ครับถือว่านะครับดูง่วงๆนะฮะดูง่วงนะฮะ
เดี๋ยวเกมบอกกติกาก่อนแล้วกันนะ
ครับผม
ใช่ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะมีกระดาษให้พี่ Kangsom เนี่ยเขียนหมายเลข1ถึง20 เขียนเลขอะไรก็ได้ในใจพี่ Kangsom นะครับเราให้น้องๆเนี่ยก็เขียนลงไปเหมือนกันมาเดากันว่าเราจะเขียนเลขตรงใจกับพี่
ใช่แล้ว
Kangsom หรือเปล่า
ใช่ค่ะแต่ตอนนี้หัวใจของเราอะตรงกันนะคะ
โอ้ย
ตอนนี้
โอ้โหตาย
ไปมุกตลอด
นะครับเขียนลงไปในนี้ใช่ไหมครับ
เชิญเลยค่ะ ใช่แล้วค่ะกติกาง่ายๆค่ะคุณลูกค้านะคะสามารถถือบอร์ดของเราด้านนี้เลยต้องทำแบบนี้นะคะ เปิดนะคะสำหรับกระดาษของเราขึ้นมาแล้วเขียนเลขลงไปค่ะเพียงเท่านี้เองนะน้อง Kangsom ก็เขียนเสร็จแล้วเก็บเอาไว้นะคะเก็บเอาไว้ในใจก่อนอย่าเพิ่งให้ใครเห็นเด็ดขาดมาลองดูกันสิว่าเรามีตัวเลข1ถึง20ค่ะ
ครับผม ใช่ครับ
เขียนตัวเลขอะไรก็ได้ที่คุณคิดว่าพี่ Kangsom น่าจะเลือก
ผมเขียนเบอร์21ครับเอาไว้ใช่เราเล่น
โอเค
ไม่มีผู้ชนะเลยทีนี้
อันนี้นักการเมืองหรือเปล่าคะไม่เกี่ยวกันใช่ไหม
สำหรับผู้ชนะนะครับก็คือคนที่สามารถเขียนเลขได้ใกล้เคียงกับพี่ Kangsom มากที่สุดสมมติเขียนว่าเลข2แล้วคนนี้เขียนเลข1ก็ใกล้ที่สุดก็ชนะกันไปเลยนะฮะ
ใช่แล้วค่ะนะคะดูสิว่าแฟนคลับพี่ Kangsom เนี่ยจะใจตรงกันหรือเปล่าเอาใครรัก Kangsom ขอเสียงหน่อย ที่สุดค่ะที่สุดเลยวันนี้เอาล่ะสำหรับในตอนนี้น้อง Kangsom ลองเก็บไว้นะคะเดี๋ยวเราจะให้5ท่านนี้ค่ะลองโชว์ให้หลายๆท่านดูก่อนว่า
ครับผม เปิดโชว์เลยนะครับ
นะเลขของเราตรงกันหรือเปล่าปิดเอาไว้ก่อนค่ะปิดเอาไว้ก่อนและหันหน้าออกมาและ หมายเลขของแต่ละท่านนั่นคือเปิดเลยค่ะ
3 2 1 เปิดเลยครับ4 17 72 0 4
และสำหรับคุณ Kangsom นะคะวันนี้
เดี๋ยวให้แฟนคลับลองชี้ดีกว่าว่าคิดว่าเลขไหนคือเลขของ
เฮ้ย
Kangsom บ้าง
มีคนตรงไหมมีคนตรงไหม
เดี๋ยว
17เหรอมีคนถูกไหมครับ Kangsom
มีคนถูกเป๊ะเลยอ่ะ
มีคนถูกเป๊ะเลยอ่ะเฮ้ย
เป๊ะเลยอ่ะ
ใครมั่นใจสุดใครมั่นใจสุดในนี้ใครมั่นใจบ้างเปิดเลยไหมฮะเปิดเลยไหมฮะ
เปิดเลยไหมคะ
3 2 1เปิดเลยครับผม
และนั่นคือ
เลขที่ออกได้แก่อ้าวผิดด้าน
10 น่ารักที่สุดเลย
17
มีคนตอบถูกด้วย
ผู้ชนะของเรานะครับอ่ะเดี๋ยวขอ มอบของรางวัลเลยสำหรับผู้ชนะ
ใช่ค่ะ แต่ว่าทั้ง 5 ท่านนี้นะคะ เป็นผู้โชคดีได้รับของรางวัลด้วยทุกท่านแน่นอนค่ะสำหรับคนที่
ซึ่ง ให้พี่แกงส้มมอบเองถึงมือถึง
ได้เลยค่ะ
มือต่อมือเลย อันนั้นคือของผู้ที่ชนะนั่นเองนะครับมุ้ยได้โอบไหล่ด้วยอ่ะได้โอบไหล่ด้วยอ่ะ
ถูกต้องน่ารักที่สุดกติกาง่ายๆนะคะ และสำหรับอีก 4 ท่านนะคะ เดี๋ยวเราจะได้รับของรางวัลแล้วก็ถ่ายรูปด้วยกันเชิญเลยค่ะ
นะฮะ
ถ่ายรูปเดียวนะครับเดี๋ยว แยกออกมาก่อนเนาะ
โอเคได้เลยค่ะ
น้องๆ4 คนนะครับ ไม่เป็นไรนะเดี๋ยวพี่มีของปลอบใจมีสมุดนะครับถ้ามีโอกาสได้ขอลายเซ็นพี่แกงส้มเขียนลงไปบนนี้ด้วยนะ
และสำหรับน้องทั้ง 4 ท่านขอเชิญน้องแกงส้มนะคะ เดี๋ยวมามอบสมุดสวยๆให้กับน้องๆทั้ง 4 ท่านเป็นกำลังใจให้กับแฟนคลับขอเสียงตบมือให้แฟนคลับด้วยค่ะ
โอเคครับ
น่ารักที่สุดเลยเชิญค่ะ อยากโชคดีแบบนี้ไม่น่าบอกแล้วนะกติกาง่ายๆตั้งแต่แรกนะคะว่าคุณสามารถร่วมกันนะมายืนใกล้ๆชิดๆแบบนี้ได้เลยเพียงแค่สมัครแอปนะคะจาก AIS นั่นเองค่ะ
แต่ว่าเกมก็ยังไม่หมดนะครับซึ่งมีผู้โชคดีอีก 5 ท่านด้วยกันเดี๋ยวยังไงรอ standby เลยด้วยกันนะครับสำหรับคุณแต้วนะครับคุณการ์ตูนคุณบีบีคุณเลิกลัคนานะครับและคุณปิยะวรีหรือว่าคุณลูกปัดเชิญด้านข้างเวทีเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะนะซึ่งแน่นอนว่าแต่ละคนก็คงเป็นแฟนคลับที่รักหมดใจจริงๆนะคะวันนี้ก็เลยมารอกันตั้งแต่เช้าแล้วมาถึงก็อยากจะมาร่วมถ่ายรูปคู่กันนะคะรวมไปถึงอย่าลืมด้วยเนาะเหมือนที่น้องเฉียงได้บอกไปแล้วนั่นเองนะคะว่าสำหรับอีก5ท่านผู้โชคดีอีกสักครู่เดียวเดี๋ยวเราจะได้มาร่วมเล่นเกมกันค่ะ
ครบแล้วนะครับขอ เชิญน้องแฟนคลับทั้ง 5 ท่านลงจาก แล้วก็ไปร่วมสนุกกับพี่แกงส้มต่อเลยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
อีก 5คนใช่ไหมครับ
ครับผม
ใช่แล้วค่ะ
โอเคโอเค
เปลี่ยนเลขนะเปลี่ยนเลขนะ
เอาเปลี่ยนเลขครับเปลี่ยนเลขครับผม
ได้เลยค่ะเดี๋ยวเรามาเปลี่ยนตัวเลขกันนะคะดูซิว่าเอ๊ะจะมีใครตรงใจนะคะกับคุณแกงส้มหรือเปล่า
นะฮะ
เดี๋ยวเชิญน้องๆแฟนคลับทั้ง 5 ท่านขึ้นบนเวทีเลยครับ
ขอเชิญเลยค่ะมาร่วมสนุกกันนะคะวันนี้กติกาง่ายๆเพียงแค่คุณเป็นลูกค้ากับ AIS นั่นเองนะคะก็สามารถมีโอกาสมาใกล้ชิดนะคะซุปตาที่คุณชื่นชอบได้เลยค่ะ
พี่แกงส้มมีคุณหน้าคนไหนไหมครับเป็นแฟนคลับที่ตัวจริงอยู่แล้วเนาะ
โอ้ยคุณนะฮะ คุณมากเลยนะฮะ
เดี๋ยวนะในนี้น้องๆแฟนคลับมีใครที่แบบตามทุกที่บ้างไหมครับ ตามทุกที่เลยครั้งแรกเลยครับจริงไหมอ่ะเชื่อไหมอ่ะ
ครั้งแรกเลย
นะ
อ๋อคำที่สุพรรณครั้งแรกนั่นเองเดี๋ยวต่อไปคืออะไร <laughs> ต้องเจอกันแน่นอน
ใช่แล้วค่ะ เอาล่ะสำหรับกติกาของเราในการเล่นเกมในรอบนี้นะคะกับ AIS ค่ะง่ายมากๆเลยเราจะให้นะคะ ทั้ง 5 ท่านเลยมีโอกาสนะคะวันนี้มาร่วมกิจกรรมกันแล้วก็ทายตัวเลขกันดูซิว่าอะไรเอ่ยจะนะที่จะเป็นตัวเลขโดนใจคุณแกงส้มในรอบนี้ค่ะ
คิดหนักเลยคิดหนักเลย17ไปแล้วอย่าเขียน17นะ ผมว่าไม่ออกนี่ผมช่วยแล้วนะ
แต่สำหรับวันนี้นี่ออกไปแล้วคือ37นะคะ
37อะครับหวยใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ อายุค่ะ <laughs> ตอนนี้เขียนได้เลยค่ะแล้วก็เก็บเอาไว้ในใจเนาะ
คือถ้าเกิดไม่ใช่เลขตรงๆแต่ใครใกล้สุดก็ได้ใช่ไหมฮะ
ได้ครับ
ได้จ้าได้หมดเลยค่ะนะขอให้โชคดีวันนี้มีโอกาสมาถึงแล้วเขียนแล้วเก็บเอาไว้ในใจได้เลยก็ได้นะคะ
โอเค
เรียบร้อยแล้วหรือยังเอ่ยทั้ง 5ท่านเรียบร้อยไหมคะ
เรียบร้อยแล้วเนาะ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวรับ3 2 1แล้วเปิดให้คุณผู้ชมดูเลยนะครับ3 2 1เปิดเลยจ้า อุ้ยอุ้ย
อุ้ย
เฮ้ย
อุ้ยคุณพระคุณเจ้าตายแล้ว
ทำไมอ่ะ รู้สึกตกใจมาก
ใช่ค่ะทำไม ถึง
ทำไมขอถามหน่อย
มีตัวเลขคล้ายๆกันขนาดนี้
เฮ้ยนี่ลอกข้อสอบกันไหมครับ
<laughs> มีคนถูกไหมครับแกงส้ม
มีคนถูกนะฮะถูกตรงๆเลยนะฮะ
โอ้โห แล้วทำยังไงดีเหรอครับของรางวัลเดี๋ยวเป่ายิงฉุบกันนะครับสำหรับ
เป่ายิงฉุบด้วยนะฮะ
ของรางวัล เดี๋ยวขอสัมภาษณ์นิดนึงทำไมถึงต้องเป็นเลข8ครับ
ได้เลย
ประจำตัวตอนสมัครมาเอ้ยสมัครเดอะสตาร์
โอ้
แล้วทำไมต้องเป็นเลข13ครับ
มันเป็น lucky number ค่ะ
เป็น lucky number ค่ะเดี๋ยวเรามาดูซิว่าแล้วจะนำความโชคดีมาจริงหรือเปล่า และหมายเลขที่น้องแกงส้มเลือกนั่นคือหมายเลข 13ค่ะ จ๋าว่าไงเอ่ย
ข้างๆนี่ดีใจเหมือนได้ทองเลยนะฮะ
ถูกต้องค่ะ
เดี๋ยวพี่แกงส้มครับทำไมถึงเลือกเลข13ครับผม
ครับ มันคือ lucky number ครับผม ใช่ครับ
เป็น
Key number นะครับ
ผม
lucky number นะเพราะฉะนั้นแล้วตอนนี้เรามีสาวสวยสองท่านต้องช่วงชิงกันค่ะเอาล่ะเก็บบอร์ดมาส่งมาที่ดิฉันเลยแล้วเรามาเป่ายิงฉุบกันดีๆค่ะ
ครับ ปล่อยยิงฉุบครับผม
ขอให้โชคดีนะใครจะได้รับของรางวัลไปหนึ่ง
เอา ไม่ตีกันนะ
เฮ้ยไม่เหวี่ยงแขนวะ
เฮ้ยไม่เอาไม่ตีกันไม่ตีกันแค่เป่ายิงฉุบนะ
ได้แล้ว มีกรรไกรค้อนกระดาษนะคะง่ายๆนะ
เอายัง 1 2 3เฮ้ย
หนึ่ง สอง
โอ้ได้ไปแล้ว
เรียบร้อย
ของรางวัลใหญ่ของเรานั่นเองนะครับเดี๋ยว
นะฮะ จัดไปเลยครับของรางวัลนะฮะของรางวัลนะฮะ
เชิญเลยฮะ
ใครเป็นผู้โชคดีเอ่ยน้องคนสวยใช่ไหมคะ
เดี๋ยว ถ่ายรูปร่วมกันเลยนะครับแล้วก็มีของที่ระลึกให้กับน้องๆแฟนคลับทั้ง4คนด้วยนะครับเดี๋ยวถ่ายรูป
เชิญเลยค่ะนะพี่แกงส้มขาน้องคนนี้วันนี้เป็นวันเกิดด้วยนะคะอย่าลืมอวยพรด้วยและที่สำคัญก็ได้เป็นผู้โชคดีเนาะชนะในเกมนี้ด้วย happy number จริงๆค่ะรวมไปถึงนะคะวันนี้ก็มาร่วมกิจกรรมกันสนุกง่ายๆนะและถ้าคุณอยากโชคดีแบบนี้ได้ใกล้ชิดนะคะสำหรับดาราที่คุณชื่นชอบอย่าลืมมาใช้เครือข่ายที่ดีและคนไทยใช้มากที่สุดกับ AIS กันค่ะ
ครับผมในงานวันนี้นะครับก็ Telewiz Mega Sale ก็ถือว่าเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับงานมหกรรมลดราคากระหน่ำเครื่องมือถือหลากหลายเครื่องหลากหลายแบรนด์นะครับที่วันนี้ลดกว่า
ใช่ค่ะ จริงค่ะ
50% หลังจากจบงานนี้น้องๆสามารถเลือกซื้อช้อปปิ้งมือถือได้พร้อมกับแพ็กเกจมากมายที่สุดคุ้มนะครับเริ่มต้นเพียง299 บาทเท่านั้น
หรือว่าอยากโหลดนะเพลงของน้องแกงส้มเข้าไปฟังกันต่อเนื่องเข้าไปได้เลยนะคะสำหรับแอปของ AIS นั่นคือ KK Box ค่ะมีเพลงมากกว่า10 ล้านเพลงทั่วโลกโหลดได้เลยนะจ๊ะ
ครับผมน้องเมื่อกี้ได้ยินว่ามีคนหนึ่งเป็นวันเกิดเกิดวันนี้ใช่ไหมครับ ถ้าเกิดว่า
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวค่อยบอกแล้วกัน <laughs> ครับผมเหลืออีกหนึ่งท่านนะครับ
ใช่แล้วค่ะโชคดีจริงๆนะคะซึ่งเราคัดจากทุกท่านเลยวันนี้หลายๆท่านมาร่วมกิจกรรมกันแล้วนะคะก็ง่ายๆสำหรับการขึ้นมาร่วมกิจกรรมบนเวทีนั่นคือนะแค่คุณสมัครค่ะไม่ว่าจะเป็นแพ็กเกจอินเทอร์เน็ตหรืออย่างอื่นเพียงเท่านี้เองเราจัดให้ได้เลยนะสำหรับกิจกรรมในการใกล้ชิดนะคะสำหรับดาราที่คุณชื่นชอบค่ะขอเสียงปรบมือนะคะให้กับทั้ง5ท่านด้วยค่ะ
ครับ แต่ว่าน้องคนนี้อยู่ก่อน
เดี๋ยวก่อนนะฮะวันเกิดใช่ไหมวันเกิดใช่ไหมครับ
ไว้
Happy Birthday นะครับผมร้องพร้อมกันนะครับ Happy Birthday to you Happy Birthday to you เขินละเขินละพอละพอละสุขสันต์วันเกิดนะครับขอให้มีความสุขมากนะครับผมฮะครับผมวันนี้เป็นผู้โชคดีนะครับ
น่ารัก
ขอบคุณค่ะ
ขอเสียงปรบมือด้วยครับผมขอเสียงปรบมือด้วยครับ นะฮะ
น่ารักมาก
เป็นคนที่น่ารักเนาะเอาใจแฟนคลับมากๆเลยนะคะแบบนี้
นะฮะวันเกิดแล้วก็เป็นผู้โชคดีจริงๆนะฮะวันนี้
ครับผมและก่อนที่จะเข้าสู่ช่วงต่อไปนะครับอยากให้พี่แกงส้มเนี่ยฝากผลงานล่าสุดว่าจะมีอะไรรวมถึงผลงานในอนาคตด้วยครับ
ใช่ค่ะ
ครับผมก็ผมขอฝากนะครับกับละครเรื่องที่จบไปนะครับผมคือตอนนี้ใครยังดูไม่ครบไปดูย้อนหลังได้นะครับผมใน
ใน YouTube
YouTube แล้วก็ออนไลน์ทางแอปของช่องวันก็ได้เพราะตอนนี้ช่องวันละครดีๆเยอะมากนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับผลงานในปีนี้รับรองว่ามีออกมาให้ชมให้ฟังกันแน่นอนนะครับผมติดตามด้วยแล้วกันนะครับ
ครับผมขอเสียงกรี๊ดดังๆให้กับพี่แกงส้มได้ไหมครับ
ปรบมือด้วยค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับผมและในช่วงต่อไปนะครับขอเรียนเชิญผู้บริหารทุกท่านร่วมถ่ายรูปร่วมกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ลำดับแรกครับผู้บริหาร AIS นะครับขอกราบเรียนเชิญคุณทิติวัฒน์ปานุ่มนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดและการขายภาคกลางขอเรียนเชิญเลยครับ
สวัสดีค่ะเรียนเชิญค่ะนะเดี๋ยวเราจะร่วมกันถ่ายรูปเป็นที่ระลึกและในโอกาสนี้นะคะ
ใน นะครับแล้วก็ขอเรียนเชิญเอส ธีรชัยครับ
ได้เลยค่ะนะคะและนี่คือเนี่ยสำหรับผู้บริหารที่ทำให้เราได้มีโอกาสใกล้ชิดกันเนาะและมีโอกาสได้เจอนะกับซุปตาที่เราชื่นชอบนั่นเองค่ะหากรักคุณแกงส้มก็อย่าลืมกันด้วยเนาะนะเข้าไปกดไลค์กดแชร์หรือนะคะมาร่วมกิจกรรมนี้บนหน้าวอลของ AIS ได้เลยค่ะ
ครับผมสำหรับท่านแรกนะครับคุณทิติวัฒน์ปานุ่มขอบอกกราบขอบพระคุณมากเลยครับที่ร่วมถ่ายรูปนะครับ เดี๋ยว
และสำหรับนะคะในโอกาสถัดมาขอเรียนเชิญสำหรับผู้รับสิทธิ์ Telewiz จังหวัด Suphanburi ค่ะคุณสมคิดศรีกุลยนันท์และคุณน้ำเพชรวารีนินขึ้นบนเวทีค่ะขอเรียนเชิญค่ะ กิจกรรมของเราสนุกสนานมาอย่างต่อเนื่องทั้งวันนะรวมไปถึงต้องขอบคุณทั้งสองท่านด้วยนะคะทั้งพี่น้ำเพชรและนะเฮียสมคิดทำให้เราได้มีโอกาสมาซื้อมือถือวันนี้ในราคาถูกลงค่ะรวมไปถึงนะวันนี้เขาไม่ได้มีเพียงแต่มือถือนะคะมาร่วมรายการลดราคาแต่เรายังเน้นในเรื่องของการบริการหลังการขายรวมไปถึงอื่นๆอีกด้วยเยอะแยะมากมายในงานวันนี้นะคะ
ใช่แล้วครับนอกจากนี้ก็ยังมีมือถือ ครับ ครับและลำดับต่อไปนะครับขอเรียนเชิญคุณสุทธิยานิสารธัญยุครับตำแหน่งผู้จัดการทั่วไปห้างสรรพสินค้าโรบินสันไลฟ์สไตล์
ใช่แล้วค่ะ
Suphanburi ขอเรียนเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะ ผู้เอื้ออำนวยในเรื่องของพื้นที่นะคะทำให้เราได้เจอกันนั่นเองค่ะและอย่าลืมด้วยนะสำหรับแฟนคลับคุณแกงส้มรวมไปถึงแฟนคลับสำหรับชาว AIS นะคะอยากจะรู้ว่านะคราวหน้าเราจะได้ไปนะคะเปิดมินิคอนเสิร์ตที่ไหนหรือทำกิจกรรมอะไรดีๆนะคะในโอกาสต่อไปสามารถเข้าไปกดไลค์กดแชร์กันได้นะคะสำหรับกิจกรรมณหน้าเพจของ AIS ค่ะและนอกจากนี้สำหรับนะคะแฟนคลับชาวจังหวัด Suphanburi ก็สามารถร่วมกิจกรรมกันได้เลยตลอดทั้งเดือนกับโปรโมชั่นและอื่นๆค่ะ
และลำดับต่อไปนะครับขอกราบเรียนเชิญคุณกิตติยศรองอบตนะครับผู้จัดการฝ่ายการตลาดโรบินสันไลฟ์สไตล์ นะครับ ขอเรียนเชิญคุณกิตติยศนะครับรองอบตขอเรียนเชิญเลยครับขอเสียงปรบมือดังๆด้วยครับ
ค่ะ
พี่อุ้งกิงครับเรามาพูดถึงมือถือตอนนี้ดีกว่าที่ S นะครับมีโปรโมทเยอะมากๆ
ใช่แล้วค่ะ
on air ไปทั่วประเทศนะครับก็คือ S Lava นั่นเองที่วันนี้นะครับมีลดราคาพิเศษตั้งแต่โปร 5.0 จนถึง
ใช่แล้วค่ะ
3.5 นะครับลดกว่า 2,000 บาทเลยซึ่งสามารถช้อปปิ้งกันได้นะครับขอกราบขอบพระคุณมากครับ
ใช่ค่ะ ค่ะนะสำหรับนะท่านไหนที่วันนี้สนใจสำหรับกิจกรรมดีๆเชิญได้นะคะและในโอกาสนี้
ก็มี
และเราจะให้น้องแกงส้มได้มีโอกาสถ่ายรูปใกล้ชิดกับแฟนคลับเอ้าขอเสียงแฟนคลับหน่อย